ยายมาจากที่ไหนจ๊ะ
มาจากขอนแก่นจ้า
มาจากขอนแก่นเป็นอะไรมาที่ศูนย์ เรียนรู้แพทย์แผนโบราณเนี่ย
มาหาหลวงพ่อ
คุณยายเป็น
หลวงพ่อดีเด่น มานวดเส้น ไหล่หลุด ขาตกหลุม มาหาหลวงพ่อ ก็ดีขึ้น
เป็นมากี่ปีแล้วที่ก่อนที่จะมาเนี่ยเป็นมากี่ปี
อันแต่ขาเนี่ยฉันเป็นมา เมื่อมัน10 กว่าปีแล้วบ่จ้า
อืม
แต่แขนนี่ประมาณ7 เดือนเนี่ยค่ะ
อืม
ฉั
ไปล้มหรือไงไล่ถึงได้หลุดเนี่ย
นไปล้มอยู่ห้องน้ำ ล้มใส่โต๊ะเท้าใส่โต๊ะแขนหลุด เดินไม่ได้ อยู่อย่างเงี้ย เดินไม่ได้เลยหลวงปู่
แล้วตอนนี้ยกได้ยังไงพอรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยกได้
ทีนี้ยกได้สบาย
ยกขึ้นให้ดูให้สุด เออ ยกได้
แต่ก่อนยกไม่ได้นะลูก
เออ แล้วแต่ก่อนตอนนอนก่อนที่เป็นที่ขาที่หลังอ่ะเป็นยังไงมั่งเป็นมากี่ปี
ขาเนี่ยเป็นมาประมาณ10 กว่าปีแล้วเนี่ยขาประมาณ
อืม
นอนหงายก็ไม่ได้ได้อยู่แต่ไม่ได้นาน
อืม
แต่นอนแขงขาง ใต้ขางซ้ายนี่ ได้ก็ไม่ได้นาน
อืม
หันใจเป็น เนี่ย เพตูนี่แหละค่ะหลวงปู่
อืมเดี๋ยวถามคนดูแลหน่อยชื่ออะไรหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อบดินทร์ครับ
ชื่อบดินทร์เรียกเล่นเรียกชื่อเล่นเล่นเรียกว่าไง
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อเบนซ์ชื่อเบนซ์อยู่บ้านดูแลยายเนี่ย หนูดูแลยายเป็นยังไงมั่งยายเป็นยังไงมั่ง
ดูแล
ยายก็เดินไม่ได้ครับ เดินได้ไม่ไกลต้องเอาโต๊ะไปด้วย
อืม อ๋อเวลาเดินไปนี่ต้องเอาโต๊ะไปนั่งถ้าไม่มีโต๊ะนั่งล้ม
ครับ
อ๋อ เป็นมาประมาณกี่ปีที่ยายเป็นแบบเนี้ย
ก็นานแล้วนะครับ น่า นานแล้วครับ
น่าจะอยู่ประมาณสัก กี่ปีประมาณถึง10ไหม
ถึง
เออถึงทรมานมาตั้ง10 ปีเลยนะ
โอ้ยแม่
ยังได้มีโอกาสมารักษาที่นี่อยู่ตั้งมาตั้งแต่วันที่8วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่14
วันนี้วันที่14
6 วัน
อยู่มา6 วัน โอ้โหแต่ก็หายดีเรียบร้อย
วันนี้กลับบ้านได้
วันนี้กลับบ้านได้
เดี๋ยวให้คุณยายเดินโชว์หน่อย
เดี๋ยวให้คุณยายเดินโชว์หน่อยสิ
เดินโชว์หน่อยนะคะ
ลุกขึ้นเดินดูที่ว่าเดินเดินเป็นไงมั่ง
เนี่ย
เมื่อก่อนเดินไม่ได้อะต้องพยุง
จากที่เดินไม่ได้จากที่เดินไม่ได้ค่ะคุณยายเดิน
จากที่พยุงอะเดี๋ยวนี้
นะคะ
เดินเป็นยังไง
ค่อยๆลุกนะคะคุณยาย
เออ เห็นไหม เออดูยายเดินเห็นไหมเดินได้อ่ะ เมื่อก่อนเดินไม่ได้อะต้อง ใช้ไม้กระเท้ายังไปไม่ได้เออ เนี่ย
คุณยายเดินหันกลับมา
เออ
ที่ปู่ค่ะเดินมาที่ปู่
เนี่ยเห็นไหม
กลับมานั่งที่เดิมนะคะคุณยาย
เดินกับ เออ อันนี้เป็นสถานที่เป็นศูนย์เรียนรู้แพทย์แผนโบราณ หมอพื้นบ้าน เป็นหมอนำโดยคือหมอสมเกียรติท้าวไฟ นะหมอสมเกียรติท้าวไฟฉายาของเขาที่เขา ตั้งให้ หมอสมเกียรติท้าวไฟ อยู่จังหวัดกาญจนบุรี ผม หมอสมเกียรติท้าวไฟเขาเรียกกันในฉายาหมอ มีเพื่อนอยู่อีกคนหนึ่งอยู่เชียงใหม่อันนั้นเขาเรียกสิงห์เหนือ ผม เสือใต้หมอสมเกียรติเสือใต้ ครับสวัสดีครับ